โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็
A N C Sport News ค่ะ วันนี้เราจะมาถามความคิดเห็นของแต่ละคณะสีค่ะ
เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษา
ก็ลงทุนใช้งบประมาณไม่มากนะคะ แต่ว่าออกมาผลงานก็เจิดมากค่ะ นี่พร้อมค่ะ ทุกอย่างสวยค่ะ น่ารักค่ะจบปิ๊งค่ะ
พี่ก็ช่วยกันมาตลอดมีอะไรเราก็ช่วยกันใน พี่พี่ staff ก็ช่วยกันค่ะ
สำหรับ staff นะคะก็จะเตรียมในเรื่องของ เอ่อจัด stand จัดที่นั่งให้น้องซ้อมน้องๆมหนึ่งค่ะเออแต่ว่าเรื่องการแสดงนี้จะไม่ค่อยมี
ถามว่าเตรียมความพร้อมมากแค่ไหนในการเข้าร่วมงานกีฬาสีครั้งนี้ใช่ไหมคะ อันดับแรกก็ต้องเตรียมตัวเองก่อน เพราะว่ารู้ว่าจะต้องมาเดินขบวนกับเด็กอากาศก็ร้อน โดยการเตรียมยาดมยาหม่อง เพื่อว่าเผื่อว่าจะเป็นลมหรือว่าวิงเวียนก่อนแล้วในระหว่างการเดินทางแล้วก็เพื่อดูแลเด็กนักเรียนไปด้วยค่ะ
กีฬาสีครั้งนี้ จริงๆกีฬาสีเราจัดมาทุกปีนะคะ นักเรียนก็มีการเตรียมและทำกิจกรรมนี้มา ด้วยดีตลอดมา การแข่งขันกีฬาสีมันทำให้เกิด ความสามัคคีเกิดสุขภาพแข็งแรงเป็นการกระตุ้นปลุกจิตสำนึกให้เด็กรักการออกกำลังกาย ในส่วนของครูเองนั้นจริงๆแล้วครูก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย ชอบกีฬาอยู่แล้ว ก็กระตุ้นเป็นกำลังใจให้นักกีฬา
ต่อไป
มีพลังที่จะซ้อมมีพลังที่จะแข่งขันกีฬา แล้วก็ให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ให้เด็กมีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครูก็คอย ดูแลคอยให้กำลังใจอยู่ห่าง
เอาสีฟ้าไปไหนครับ
ครูยินดีมากเลยที่จะเห็นนักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมกัน เป็นทั้งการด้านการออกกำลังกาย ด้านการร่วมกิจกรรมด้านความสนุกสนาน นักเรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ แล้วก็ ถ้านักเรียนคนไหนได้เล่นกีฬาสีในวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามาก
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้